ต้องอันนั้นก็ได้
น้องปืนมักไหลกอง เดี๋ยวกองไหม
หยังพี่นาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นหยัง
เป็นหยังล่ะบ่ฮู้คือกัน
เป็นผีเด็ก
ผีต้องหลอกคน
ผีมักบาว เฮ้ย แจ้งแล้ว
เพราะให้ก็ต้นกองให้ปะทุกครัวด้วย
โถครัว นี่ต้นขอบจักรวาลบ่ โอ้ จะเป็นคือกัน
ผีคือกัน
กำลังเกี่ยวหญ้า ลูกสาวเบิ่งอยู่น่ะ <laughs> เป็นหยังป้า คิดฮอดอีพ่ออีแม่เลย
เป็นหยัง เป็นหยัง
บ่ตัดอีกบ่
ตัดให้ไล่คือเดียว
โอ้ งัวกินอิ่มเลยเด้นี่
มะพร้าวอะ
กินอีกมื้อหลัง
พอบ่ โอ้ย บักหุ่งเต็มต้นเด้อค่ะ บักหุ่ง บักพร้าว บักพร้าวน้ำหวาน สาวหลอก
เจ็บบ่ เจ้าพ่อเจ็บกูบ่ได้นะ เฮ้อ เฮ้อ มันเรียกก็เจ็บ
ไป เออ ให้กินกี่บ่ ทุบลับ
พี่นางเพิ่นหลบ อันนี้สายแบบตุ๊ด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 เสียง บ่
มันเน่า นี่ผักหลอกเน่า เอาตอนเน่า
อ๋อ แสดงบ่ได้ตากแดดบ่
เขามีแดด
นั่นแหละ มันก็เลยเน่า
มาคิดเจ๊ในใจมาเกี่ยวกับนั่งจองเมียงด้วย ใน มาคิดเจ๊มอง บอกจุงมอง คิดไปดูบุญยาม ไม่ตี บอกเป็นยังอีกจ่องเขา
อ๋อ ไงใกล้
เออ กูไงใกล้
นี่มันใช่ไหม
จะเอาให้บุญ ให้ดินโงเนาแก้วไปให้
มันบ่ค่อยอ้วนค่ะวะ
จ่ายคือเจ้าของ
ยังอีกกระบอน
เรื่องคือว่าไอ้กระจายเฮ้ย เขาบอกมันยัง
เมียยังเมียแล้วได้เฮ้ย
กระบอนโต บึงเลิกรอ ตอนดูเก่าก็กระบอนตา
เลิกชุกเขาเป็นชนะไต
หมาก็ออกลูกเด้อบัดนี้ ไผสิเอาไปเลี้ยง พี่นาง เอาหมาไปเลี้ยง ใส่โจ้ เอามากินข้าวยังน่ะ โจ้ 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 ใส่บ่หนาวติ ฮะ ออกมา ใส่ละลูกออกจากโตล่ะ
เอาลูกมันออกมา มันสิออกมาอยู่
มันฝนตกมา เอื้อยย่านฝนตกกลางคืนดินี่
ก็นั่นแหละ
ออกมา
เดี๋ยวสิพากีตาร์เข้าไปอุ้มมันออกมา
เร็ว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  โจ้ ออกมาลูกมาเร็วเร็ว ออกมาข้างนอกนี่มันสิหนาว ฝนตกกลางคืนเร็ว โจ้
มันหวงลูกมันอยู่
ก็ไปจับมันสิบ่กัดบ่
บ่กล้ากัดไปดอก
แม่นบ่
เออ
โจ้ โจ้ ไหนเต้ย
ใส่จักโต ใส่ลูกจักโต หนึ่ง สอง สาม สี่
ใส่
มีสีดำตัวหนึ่ง
ออกมาลูก ออกมา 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 เร็ว ฝนสิตกเปียกหมดแล้วน่ะ โจ้ มันหนาวเด้นั่นเอ้ยว่า
หนาวอะติ
เฮ้ย คือขนาด ออกมา
ฝนตกใส่มันหมดคืน สิบ่หนาวจังใด
ออกมาโจ้ โอ้ย คือขนาด เอาไปอยู่หม่องใดบัดนี้คันออกมา
พู้นอยู่หม่องมุมหน้าบ้านน่ะ
เออ เออ หม่องนั่นแหละ ไป มา มา มา
มา
หากระสอบไปปูให้มัน
ออกมา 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 มันบอกว่าลูกมัน ลูกมัน
เออ ออกมา เร็วเร็วเร็ว
ให้มันอยู่นี่ก่อนล่ะ เดี๋ยวใกล้ฝนตกก็สิมาหอบมันไปเอง เอากระสอบมาหอบ <laughs> ไป
ไปเบิ่งป้าเบิ่งข่อย ป้า ป้าน่ะพุ้นน่ะ ติดอยู่บ่ สวนยางข่อยก็น้ำท่วม เออ อยากกิน แต่ว่าเก็บได้ล่ะ เก็บไปให้ลูกเขย โอ้ ต้นสูงเหรอ เออ แกล้งแล้วเฮ้ยนั่น เอ้ย เกือบ เอาเก้าอี้ไปหยังมายื่นพี่นาง โอ้ <laughs> แม่นขนาดเลยเนาะ แก่อยู่แล้วแหละ
ตอนนี้พอดีนี่
ถืกมือเด้อ ตัวไหนพี่นาง บ่ แก่แล้ว เออ แก่แล้ว นั่นเด้ ตัวนั้นก็แก่ โอ้ย แก่ถิ่มเนาะ เสียดาย เอามาตำได้บ่ ตำส้ม แซ่บบ่ล่ะ เอาหน่วยหนึ่งเนาะ ลองตำเบิ่ง
อ่อน อ่อน เดี๋ยวพอดี เดี๋ยวอ่อน
อ่อน ตักมันเข้าจานแล้วมั้ง จะไม่เค็มนี่ไง ตักตกบนกลาง บักทอดก็เลย
อ่อน ยังว่าอ่อน
อ่อน เออ
อ่อนหยัง อ่อนพอดีเด้นี่
อ่อนพอดี พอดี มากินเลย
มา มา
เอาลงให้หมด มันเผา
มากินน้ำบักพร้าว หวานๆ
มันเขาแอมเฮอใจ
หวานมากเลยค่ะ สดชื่น
กำลังให้ขนมมกกำลังพอดีอยู่นั่น
ได้แล้วพี่นะ ว่าสิเอา มันเอาบ่ได้
เฮ้ย พี่นาง <laughs> ก้อยหักเลยบ่น่ะ ได้จังได๋ เฮ็ดจังได๋บัดนี้ เอาอันใดให้พี่นาง ผ่า ก้อยผ่าให้พี่นางหน่วยหนึ่ง นั่นเด้พี่นาง นั่น หน่วยนั่น นั่น นั่น
บ่เอามา
กินน้ำเอาน่ะ กินก่อน
เออ น่ะ ก็บ่ทันได้
เออ
ลงบนมาก็
เดี๋ยวให้พ่อฝ้ายมาเคลียร์ให้
ไอ้ฉันก็เฮ็ดท่วมฉันเลย
เพิ่นใส่ต่างหูงาม
ลาปะ ฮัลโหล
เฮ้ย ก็เฮ็ด เฮ้ย ฉัน เฮ้ย ว่าง
เอาหน่วยนี่ล่ะ พี่นางเอาเสมอยเลย ไปผ่าเฮ็ดหยังอะ สอดจกเอาเลย ไผน่ะ กระบะ น้ำหวานๆ ไปเบิ่งป้าปะ พูน
ไปเบิ่ง
ไอ้หัวเยอะอะ
อยู่ไส
นี่ไปนำพี่นางบอกว่าเดี๋ยว
พี่นางไปไหน เอาหอยอยู่ไส บักนาวก็เต็มต้น เอ้า หวาน มะม่วงหาว โห ย่างนำก้นเนาะหมาเนี่ย
เป็นจักบาทปะนี่
ของมาเอากับบักหอย เอากับบักปู แล้วบักหอยสิมากันไหน
บ่
ก็มังถึงไอ้ทางใดเน่า
เออ เอา
ปืนจะให้อันเป็นให้อันที่อันจ้างอันนั้นเลย
เอาหลายปานใด เอาหลาย
อันใดเท่านั้น
เอาไปเฮ็ดจั่งใดหลาย
แล้วก็กำทำได้ใครเอาอีก อันนี้ก็มาทำหมด
กะว่าแกะได้ถุงหนึ่งนั่นน่ะ ถุงหน่อยๆ ก็ได้
ยกเสมอมันเต็มอยู่ เอาคำเช้ากับคณะมา